ไลน์ เช่น ไปโพสต์ขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ DropRich เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมสินค้าอาหารเสริมสุขภาพและความงามทั้งหมด ทั้งหญิงและชาย ตั้งแต่หัวจดเท้าค่ะ DropRich เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมสินค้าสุขภาพความงาม และก็เครื่องสำอางทั้งหมดที่เกี่ยวกับความสวยความงามที่เกี่ยวกับดูแลสุขภาพ ตั้งแต่หัวจดเท้า รวบรวมอยู่ในแพลตฟอร์มชื่อ DropRich DropRich เป็นห้างสรรพสินค้าบนมือถือ เป็นห้างสรรพสินค้าบนมือถือ ถ้าเปรียบเสมือนก็คล้ายๆกับวัตสัน โอเคไหม เปรียบ ถ้าเปรียบแบบร้านค้าทั่วไปนะ คล้ายๆกับวัตสัน มีทุกอย่างเลย ตั้งแต่ยาสระผม <laughs> ตั้งแต่แบบสอเขียนคิ้ว ตั้งแต่แบบลิปสติก ตั้งแต่แบบคอลลาเจน ดูแลผิว ครีมอาบน้ำโอ้คือมีทุกอย่างอะเกี่ยวกับความสวยความงาม คล้ายๆกันกับวัตสัน แต่วัตสันก็จะเป็นร้านที่ตั้งอยู่ แต่ของเราย่อ โอเคไหม ย่อวัตสัน หรือว่าย่อเนี่ย เรา ย่อห้างร้านค้าเนี่ย วัตสันเนี่ยมาอยู่ในมือถือเครื่องเดียว มาอยู่ในมือถือเครื่องเดียว โอเคไหมคะทำให้เราสามารถสร้างรายได้ผ่านมือถือแบบเนี้ย แค่เครื่องเดียว แค่เครื่องเดียว เก็ตไหม เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนร้านวัตสัน แต่มาอยู่ในมือถือ คือช็อปได้ในมือถือ คือไม่ต้องออกไปไหนแล้ว ไม่ต้องไปห้าง โอเคไหม ไม่ต้องไปห้าง ไม่ต้องไปร้านค้าเครื่องสำอาง คือในมือถือ จิ้มซื้อ จิ้มซื้อ จิ้มซื้อได้เลย เป็นห้างสรรพสินค้า ถ้าเปรียบเทียบเหมือนแพลตฟอร์มปัจจุบันนี้คล้ายๆกันกับ Lazada กับ Shopee แต่ว่า เราไม่เหมือน <laughs> เราไม่เหมือน เพราะว่า Lazada กับ Shopee นี่เขามีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ เขามีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ เช่น อยากได้ขาตั้งกล้อง Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้ อยากได้โต๊ะ Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้ อยากได้ กาน้ำร้อน หม้อหุงข้าว อะไรอีกล่ะ คือมีหมดอะสากกระเบือยันเรือรบ อันนี้คือ Lazada กับ Shopee แต่ DropRich ไม่ใช่ DropRich ของเราคืออะไรคะ คือแหล่ง คือคล้ายๆกันแพลตฟอร์มคล้ายๆกัน แต่จะเป็น ศูนย์รวบรวมสินค้าอาหารเสริมสุขภาพและความงาม ถ้าจะซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้ไม่ได้นะ ใน DropRich ไม่มีนะจ๊ะ ใน DropRich ไม่มีไม่ต้องมาหานะคะ แต่ถ้าอยากได้แบบคอลลาเจนเอยไฟเบอร์เอย รองพื้นเอ่ย ลิปสติกเอ่ยใหญ่อึดทนผู้ชายเอ่ย บำรุงดวงตาโอ้โหตอนนี้มี 40-50 แบรนด์อยู่ในระบบบริษัท โดยที่เราทุกคนเนี่ย สร้างรายได้ผ่านมือถือสมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียวได้ แค่โปรโมท ว่าเนี่ย มีแอป DropRich อยู่นะ อยากได้อะไรนะ อยากได้อะไรนะอ๋ออยากได้บำรุงดวงตานี้ใน DropRich เข้าไปซื้อเลยสิ เนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้เดี๋ยวจะบอกว่าโหลดยังไง ไปซื้อเลย อยากได้คอลลาเจนอุ้ยคอลลาเจน DropRich เขาดีมากนะจ๊ะตอนนี้หมดสต็อกไปแล้วไม่กี่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ที่สต็อกไว้นะคะ 20,000 ถึง 30,000 ที่สต็อกไว้นะคะ ไม่ถึงเดือนนะคะทุกคน ไม่ถึงเดือนหมดสต็อกไปเรียบร้อยแล้ว โอเคไหม อยากได้ลิปสติกอ๋อไปใน DropRich อยากได้แบบระบบขับถ่ายไม่นี่ไม่ขี้มา3 วันโอ้ยต้องซื้อสินค้าที่ไหนใน DropRich อยากผิวสวยใน DropRich ทุกอย่างอยู่ใน DropRich โอเคไหมคะแล้วทีนี้ถ้า เราบอกเขาเราแค่โปรโมทนะเราบอกเขาทีนี้แล้วก็แนะนำเขาในการโหลดและแนะนำเขาวิธีการสั่งซื้อพอลูกค้าไปสั่งซื้อปุ๊บ เงินเด้งเข้าเราด้วย เงินเด้งเข้าเราด้วยค่ะ อ่ะ เปิดให้ทุกคนดูดีกว่าเดี๋ยวจะมองภาพไม่ออกด้วยสิ 53,000แล้วนะวันนี้ทิปครึ่งวัน 53,000แล้วนะเดี๋ยวดูก่อน รายได้เด้งแบบนี้นะคือเราอะนะคะมีแอปพลิเคชัน DropRich มี DropRich เราสมัครกับ DropRich แล้วทีนี้เวลาเราโปรโมทเนี่ยเช่นบอกชาวบ้านเฉยๆคือเราไปบอกชาวบ้านว่าเนี่ยมันมีสินค้าแบบนี้อยู่ใน DropRich นะ เข้าไปซื้อเลย เข้าไปซื้อเลย แต่พอเขาซื้อปุ๊บเราได้เงินหรือส่วนแบ่งจากทาง DropRich ให้เราประมาณ 50-70% 50-70% ทุกตัวสินค้า โอเคไหมคะแต่ถ้าเราอ๋ออยากได้ตัวคอลลาเจนใช่ไหมอ๋อนี่ไงฉันกินอยู่นี่ไปซื้อในเพจนี้นะ ไปซื้อในเพจนี้นะเราได้เงินไหม ไม่ได้ อ๋ออยากกินตัวลดน้ำหนักอ๋อไปซื้อกับคนนี้นะ ฉันกินอยู่ เราได้เงินไหม ไม่ได้ แต่ถ้าเราบอกเขาว่าอ๋ออยากผิวสวยใช่ไหมโอ้ซื้อใน DropRich อยากบำรุงดวงตาใช่ไหมโอ้ตาเป็นฝ้าตาเป็นต้อตาเป็นแบบไม่ค่อยดีมองไม่เห็นหน้าจอมันนี่โอ้ยใน DropRich อยากหุ่นดีใช่ไหมโอ้ใน DropRich ผัวไม่รักใช่ไหมผัวไม่ทำการบ้านใช่ไหมโอ้นี่มานะนะตัวใหญ่อึดทนของผู้ชายนี่แกไปซื้อใน DropRich นะ ทุกครั้งที่เขาซื้อเงินจะเด้งเข้าเราค่ะกำไร 50-70% โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสักชิ้น บริษัทสต็อกให้ เราไม่ต้องสต็อกโอเคไหม get นะไม่ต้องสต็อกสักชิ้นอ่ะมาดู นี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคน เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะเห็นไหมเห็นนะอันนี้รายได้ของทิปนะคะทุกคนวันนี้ก็ปาไปแล้วนะคะ 53,400 บาท มาอันนี้ดูวันที่ได้เด้อนี่ดูวันที่ดูเวลาได้นะเนี่ยเห็นเวลาไหมเนี่ยจะ 4 โมงเย็น 53,400 บาทนะจ๊ะแล้วมาดูนี่เลื่อนรูอันนี้รายได้รวมของทิปนะคะทุกคนนี้เรามาดูได้เลยรายได้รวมของทิปนะคะอยู่ที่ 11,749,030 บาทจะ12 ล้านบาทแล้วจ้านะคะรายได้สัปดาห์นี้นะคะทุกคน 96,000 สัปดาห์นะทุกคนวันนี้วันอาทิตย์เข้าใจคำว่าสัปดาห์ไหมโอเคไหมคือบางทีทิปก็ไม่เข้าใจคำว่าสัปดาห์นะสัปดาห์นี่มันคือ7 วันโอเคไหมทุกคนสัปดาห์มันคือ7 วันจ้ะแม่แต่ว่าอีนี่7 วันได้ไปเกือบล้านแล้วจ้า 960,000 อาทิตย์ละล้านโอ้ย จะเป็นลมตายสัปดาห์นะลูกไม่ใช่10 ปีโอเคไหม <laughs> คือทิปงงเองนะไม่ใช่ทุกคนอันนี้รายได้เดือนนี้ 1.4 ล้านบาทวันนี้วันที่เท่าไหร่คะทุกคนวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่12ไปจะ 1.5 ล้านบาทแล้ว12 วันนะคะอ่ะสมมุตินะคะเราบอกให้เขาโหลดแอป DropRich เนาะเขาโหลดเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราบอกว่าเขาอะไปซื้อสินค้าตัวไหนคะ อ่ะสมมุติเขาอยากไปซื้อสินค้าตัวคอลลาเจนเนาะเขาก็ไปติ๊กสั่งในระบบของเขาเองมันจะเป็นสินค้าแบบนี้มีประมาณ 40-50 แบรนด์อ่ะสมมุติเขาอยากกินไฟเบอร์โอ้ตอนนี้เจ็บท้องขี้ไม่ออกนะคะพุงก็ย้อยนะคะอ่ะกดสั่งขั้นตอนถัดไปอ่ะลองใส่ที่อยู่ใส่อะไรนะคะทุกคนใส่ที่อยู่อ่ะทิปใส่ไปมั่วๆใส่ไปค่ะใส่ที่อยู่ใส่อะไรเขาก็สั่งสินค้าปกติ ใส่ไปใส่ไป นะคะใส่ไป เลือกเลือกเลือกไปก่อนเด้อ ลองเลือกเลือกสั่งให้ทุกคนดูไปก่อนนะคะ อยู่ใส่เด้อบัดนี้ไปหอดอยู่ใส่อยู่กับกระบีผุนเด้อบันทิปเด้อบันคนยโสเด้อ <laughs> ใส่เบอร์โทรใส่10 ตัวเขาบอกว่าใส่10 ตัว อ่ะแล้วทีนี้เขาไปกดสั่งเขาจ่ายเงินเองค่ะทุกคนเขาจ่ายเงินเองรวมนู่นรวมค่าจัดส่งรวมอะไรเขาจ่ายเงินเองค่ะพอเขารวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เนาะรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จะมี QR code ขึ้นมาค่ะทุกคนให้เขาไปสแกนจ่ายเงินแล้ว พอเขาสแกนจ่ายเงินเรียบร้อยค่ะทุกคน เงินทีนี้เข้ามาดูระบบของเรานะเมื่อกี้เป็นระบบของลูกค้าวิธีการสั่งของลูกค้าเองนะแล้วทีนี้พอมาดูในระบบของเราค่ะ แล้วมาดูในระบบของเราว่าเงินจะเด้งยังไงทุกครั้งที่เขาซื้อสินค้าเงินจะเด้งเข้าระบบเราแบบนี้ค่ะทุกคนนี่มาดูจ้าเนี่ย20 บาท40 บาท20 บาทเนี่ยดู ทุกคนเนี่ยทุกครั้งที่เขากดซื้อสินค้าเงินจะเด้งเข้าเราแบบนี้ค่ะแม่ เห็นไหมเด้งเป็นรายนาทีดูสิเนี่ยบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยวันที่12เนี่ยดูบ่าย 3นี่ดูโอ้ยดูเนี่ย10 บาท20 บาท30 บาท40 บาท50 บาทก็ว่าไปเนี่ยแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเงินเข้า โอเคไหมคะ รู้ยังไงว่าเงินเข้ากดไปเข้าไปดูว่าคนนี้เขาซื้อสินค้าอะไรบ้างนะคะคนนี้เขาดูซื้อสินค้าอะไรบ้างอ่ะคุณนุสลานะคะเสนอกนะคะอยู่จังหวัดนครราชสีมาซื้อไฟเบอร์นะคะไปโปร 9.9 ไป1 ชิ้นเงินทิปเด้ง40 บาท เงินเด้ง40 บาทอ่ะแล้วทีนี้ นะคะแล้วทีนี้เวลากดถอนเงินแล้วก็ไปกดถอนเงินได้ในระบบเลยนะ เนี่ยเงินเขาก็จะเด้งแบบนี้วันนี้ทิปได้ไปแล้วนะ 53,000 นะคะทุกคนครึ่งวัน 53,000 แล้วนะคะทุกคนสำหรับใครที่ บอกว่า แล้วจะไปชวนเขาโหลดยังไง แล้วจะไปชวนเขาบอกว่าคอลลาเจนดีได้ยังไง แล้วจะไปบอกเขาว่าไฟเบอร์ดีได้ยังไง ไปบอกยังไงหรอ ทำยังไงดี บริษัทมีแจก บริษัทนะคะทำการตลาดให้เรา support ให้เราคือไม่ต้องไปพูดว่าดีอย่างเดียวนะคะเอาสินค้าไปแจกลูกค้าฟรีเลยค่ะ ทุกคนดูนี่ ตอนนี้ทางบริษัทแจกตัวไฟเบอร์ ฟรี แจกไฟเบอร์ให้ลูกค้าเราสามารถให้เขาโหลดแล้วก็เอาสินค้าไปทานฟรีได้เลยไปทานฟรีได้เลยอ่ะทิปถามก่อน หลายๆคนแบบทำการตลาดเกี่ยวกับแบรนด์นะคะทุกคนเกี่ยวกับการขายสินค้าเกี่ยวกับนู่นเกี่ยวกับนี้หลายอย่างที่เขามีพรีเซนเตอร์มีรีวิวว่าสินค้าเขาดีเขาดีเขาดีทิปขอสอบถามก่อนค่ะทุกคนขอถามก่อน ที่บอกว่าดีว่าดีอ่ะกล้าเอาสินค้าให้ลูกค้าทานฟรีก่อนไหมว่าดีจริงหรือเปล่า อยากผิวขาวใช่ไหมอ๋อคุณพี่เอาไปทานฟรีเลย เอาไปทานฟรีก่อนเลย ถ้าดีจริงคุณพี่ค่อยกลับมาซื้อ ไฟเบอร์ดีจริงไหม เอาไปทานฟรีก่อนเลยคุณพี่ถ้าคุณพี่กินดีใช้ดีคุณพี่ค่อยกลับมาซื้อ มีที่ไหนไหมคะ ไม่มีค่ะ แต่ DropRich มีให้ สินค้าทั้งหมดในบริษัทตอนนี้ 40-50 แบรนด์นะคะมีอะไรบ้าง ชาสกินอันนี้เปลี่ยนแพ็กเกจแล้วนะเซรั่มชาสกินเกี่ยวกับบำรุงหน้า อันนี้เป็นวิตามิน บำรุงจุดซ่อนเร้นผู้หญิง ยาสีฟัน อะไรอีกล่ะ ลดน้ำหนัก อะไรอีก น้ำมันมะพร้าวสกัด ใหญ่อึดทนผู้ชายนวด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 ใครผัวไม่รักต้องจัดเลยนะคะใครผัวไม่ทำการบ้านต้องซื้อเลยนะคะหรือบอกลูกค้าก็ได้โอ๊ยผัวพี่ไม่ทำการบ้านรู้สึกหงุดหงิดมากๆเลยโอ้คุณพี่ต้อง DropRich ต้อง DropRich นะไปที่ DropRich เลยผัวรักผัวหลงแน่นอนแล้วทีนี้ก็คุณพี่ก็ทำเป็นเนียนแบบว่าเนี่ยยาบำรุงร่างกายนะใน DropRich ซื้อมายาบำรุงร่างกายคุณพี่ท่านชายทานเลยนะคะ วางยาไปเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องนอนทั้งคืนนะคะแฟนรักแฟนหลงแน่นอนนะคะโอเคแล้วทีนี้สินค้าทั้งหมดในบริษัทเนี่ยไม่ต้องสต็อกสักชิ้นเวลาลูกค้าแต่ละคนไปกดซื้อในระบบเงินจะเด้งเข้าเรา สมมุติ สินค้านะคะคอลลาเจนตัวนี้สมมุตินะคะกระปุกละ 1,000 บาท แล้วลูกค้าไปกดซื้อปุ๊บ เงินเด้งเข้าเรา เงินเด้งเข้าเรา ประมาณ 70% 700 บาท โอเคไหม โอเคไหมคะ แต่ตอนนี้บริษัทจัดโปรโมชั่นนะคะถ้านะคะลูกค้า เราซื้อตัวคอลลาเจนตัวนี้1กระปุก เราจะได้กำไรอยู่ทั้งหมด 80% 70-80% ก็อยู่ที่ประมาณ800 บาท ถามก่อน คนคนหนึ่งเขาจะซื้อแค่คอลลาเจนตัวเดียวไหม ไม่ซื้อจริงไหมคะ ไม่ซื้อมีแบบให้ภรรยาทานไหมคะ <laughs> คอลลาเจนนะ ให้ของขวัญเมียนะคะด้วยคอลลาเจนเดี๋ยวเมียก็แบบโอ้ยผิวสวยผิวแล้วผิวหลงนะคะจัดการเลยนะคะทุกคนประเทศเรายังไม่มีชุดทดลองสั่งได้นะแต่ว่าค่าจะส่งมันจะสูงรอก่อนนะคะอ่ะ แล้วทีนี้ทิปถามก่อน เอาคอลลาเจนไปแจก แล้วได้เงินแจกแล้วแบบดีมากๆนะคะคอลลาเจนไปแจกไฟเบอร์ไปแจกบำรุงดวงตาไปแจกทุกอย่างเอาไปแจก พอเขากินดีเขากลับมาซื้อปุ๊บ กินคอลลาเจนดีกลับมาซื้อ1กระปุกปุ๊บได้เงินเข้าระบบเรา800 บาท ทิปถามก่อนว่าคนคนหนึ่งเขาจะซื้อแค่คอลลาเจนตัวเดียวไหม จะซื้อไหม บางทีเขาอาจจะอยากได้อะไรคะยาสีฟัน บางทีเขาอาจจะอยากได้ยาสีฟัน แล้วเขาไปกดซื้อใน DropRich เงินเด้งเข้าอีกโอเคไหม โอเคไหมคะเงินเด้งเข้าอีกโอเคไหมโอเคสิ แล้วถ้าเขาแบบผัวไม่รักเหมือนที่บอกไปซื้อตัวมานะอีกลูกค้า เงินเด้งเข้าเราอีกแล้วถามก่อน ใครจะไปรู้ ว่าเดือนนี้เขาจะซื้อสินค้าสักชิ้น ใครจะไปรู้ว่าปีนี้เขาจะซื้อสินค้าสักชิ้น เขาจะซื้อกี่ชิ้นใครจะไปรู้เรารู้แค่ตอนเดียวค่ะ ตอนเงินเข้าจ้ะปอบเมอร์ คือหลายๆคนเอาจริงๆกลัวการขายสินค้าเพราะว่า ต้องไปอธิบายให้ลูกค้าแบบว่าสินค้าดีตรงนู้นตรงนี้อ๋อยาสีฟันแปรงแล้วดีกลิ่นปากไม่มีค่ะโอ้คอลลาเจนทานแล้วผิวสวยใสไฟเบอร์ทานแล้วก็นู่นก็นี่ผลปรากฏว่า อธิบายเยอะไปเขาไม่ซื้อจ้อย เขาไม่ซื้อจ้อย แต่ DropRich support ค่ะ ดีไม่ดีเอาไปกินก่อนค่อยมาซื้อดีไหมดีไหมดีไหมอ๋อเอาไปกินก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ ยาสีฟันดีไหม เอาไปแปรงก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ รสจ้ะแม่ เลิศมากนะคะเลิศมากนะคะคือไม่ต้องเป็นห่วงการขายแล้วทิปถามทุกคนก่อนระหว่างเอาสินค้าไปขายกับเขาเนี่ยไปขายให้คนคนนึงเนี่ย กับเอาสินค้าไปแจกคนคนนึงเนี่ยชอบอะไร เดี๋ยวบริษัทเติมเดี๋ยวบริษัทเติมนะคะอ่ะถามก่อน ระหว่างเราอยากขายสินค้าให้ลูกค้ากับเอาสินค้าไปแจกลูกค้าเนี่ยลูกค้าชอบอะไร ชอบของฟรี แล้วพอเขาทานเดี๋ยวติดใจเดี๋ยวกลับมาซื้อเองจริงใจต่อลูกค้าค่ะ โอเคไหมคะจริงใจต่อลูกค้า นะคะ แล้วนะคะทุกคนแล้ว เราสามารถมาดูได้เลยนะคะ มาดูได้เลยว่า รายได้ของแต่ละคนที่ทำกับบริษัทเนี่ยเลื่อนลงด้านล่างนะกดไปดูยอดผู้รับรายได้วันนี้นะคะยอดผู้รับรายได้วันนี้กดไปดูได้เลย นี่นะคะทุกคน นี่ มาดูว่าเงินเด้งเท่าไหร่เลย นี่รายได้ของนะคะ ของทิปก็ 53,000พี่บุรันไปแล้วจ้า 28,000อันนี้ทีมทิปนะปังมากๆ นี่แหละทุกคนที่มีรายได้เยอะทิปก็เอามาแบ่งปันทุกคนในบริษัทดีหมดเลยฟรีหมดเลยพี่กีตาร์นะคะ 25,000มาดูเลยทุกคน 10,000 บาท 9,000 บาท ดูรายได้แต่ละคน 7 8,000 5,000 6,000 7,000 8,000ถามก่อน 3,000 4,000 5,000ดูนี่รายได้ครึ่งวันเนี่ย หาได้จากไหนก่อนถ้าไม่ใช่ DropRich หาได้จากไหนก่อนถ้าไม่ใช่ DropRich โอเคไหม คือตอนที่เขามาซื้อสินค้าเราไม่รู้หรอก แล้วทิปจะบอกนะทุกคน อยากรู้ไหม ว่าทำไม ทิปได้500,000 บาท ภายในวันเดียว แต่ไม่ใช่วันนี้นะ วันก่อน เอาให้ดูก่อน เมื่อวานได้100,000อันนี้วันก่อนที่อัดวิดีโอไว้อยู่ นี่ไม่ได้อัดนะนี่รายได้วันเดียว500,000 บาท นี่ทุกคน รายได้วันเดียว500,000 บาท เนี่ยของวันที่10วันที่10บริษัทจัดโปรโมชั่น รายได้ทิปวันเดียว500,000 บาท ทุกคนอยากรู้ไหม อยากรู้ไหมคะ นี่ รายได้ของวันที่10นะดู แล้วทิปถอนกับบริษัทมาเยอะมาก ดูนะคะ ถอนกับบริษัทมาเยอะมาก นี่ ดู เรียบร้อยแล้วดูถอนกดไปนี่ทิปถอนกับบริษัทมาเยอะมากดูทุกคน เนี่ย500,000 บาทอยากรู้ไหม คือมันจะมีคนเอากับไม่เอาก็เรื่องของเขาอะ <laughs> แต่ทิปแจกแล้วทิปก็ไม่สนใจอะไรด้วย ทิปจะบอกว่าตั้งแต่ทิปเริ่มทำกับบริษัท ยิ่งมีคนสมัครเยอะ ยิ่งมีคนรับเซ็ตทดลองเราเยอะเรายิ่งมีโอกาสสร้างรายได้กับบริษัทยิ่งมีโอกาสได้รับเงินเยอะในอนาคต ตอนที่ทิปเริ่ม นะคะตอนที่ทิปเริ่มก็ มีแต่คนรับสินค้าไปใช้ไปทาน แต่พอบริษัทจัดโปรโมชั่นมาจ้ะแม่ วันเดียวเด้ง500,000 บาท คือทิปแจกอะทุกคนเข้าใจไหมคือเรา แจก โอเคนะคะ แล้ว นะคะ ทิปแจกผลปรากฏว่าในวันที่บริษัทเขามีอะไรดีๆออกมาปุ๊บลูกค้าหลายๆคนที่แบบว่าเจอโปรโมชั่นเนาะเช่นเขาซื้อสินค้าไปหนึ่งชิ้น แล้วครั้งถัดไปถ้าเขาจะซื้อเนี่ยเขาจะได้ในราคาต้นทุนตลอดชีวิตของเขาเลย ตลอดชีวิตของเขาเลย ทุกตัวในบริษัทเขาจะได้ในราคาต้นทุนแล้วพอบริษัทแบบบอกโปรโมชั่นแบบนี้มาทุกคน เงินเด้งวันเดียว500,000 บาทไว้เหรอ ไม่ไหวนะ ดังนั้นการที่จะเริ่มต้นกับบริษัทง่ายมาก ไหนใครพร้อมลุยแล้วใครอยากได้รายได้กับบริษัททิพย์จะบอกการสร้างรายได้กับบริษัทเราต้องมีลิงก์ในการสร้างรายได้ เราต้องมีลิงก์ เพราะว่าเราจะเป็นลิงก์หรือว่า QR code โดยเฉพาะตัวของเรา นะคะโดยเฉพาะตัวของเราเพราะว่าถ้าเราจะไปบอกลูกค้าแบบว่าถ้าเราจะให้ลูกค้าสมัครอย่างเงี้ยแล้วเราไม่มีลิงก์เป็นของตัวเองบริษัทจะรู้ได้ยังไงว่าเงินตัวเนี้ยจะเข้า700บาทจะเข้า800บาทเนี่ยต้องเข้าบัญชีใครจะเข้าวันละ 2,000 3,000 บาท 4,000 บาท 5,000 บาทต้องเข้าของใครก็ไม่รู้ดังนั้นเราต้องมีลิงก์ส่วนตัวเป็นของตัวเองค่ะ มีลิงก์ส่วนตัวเป็นของตัวเองและก็ลิงก์ตัวเนี้ยขอไม่ยากขอกับบริษัทไม่ยากกำไร 50% ถึง 70% ตลอดชีวิตของเรากำไร 50 ถึง 70% ตลอดชีวิตของเรา เราจะขอลิงก์กับบริษัท ถ้าพูดตามตรงเลยก็ยากนะ ถามก่อน กำไร1ตัว 50 ถึง 70% นี่ กำไร1ตัว 50 ถึง 70% นี่ เราต้องสต็อกเท่าไหร่ เราต้องสต็อกเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยกำไรประมาณ 50 ถึง 70% ทุกตัวสินค้าในบริษัทตลอดชีวิตตอนนี้สินค้ามีประมาณ 40-50 แบรนด์แต่ในอนาคตจะมีเป็นหมื่นแบรนด์เป็นพันแบรนด์โดยที่เรานี่ไม่ต้องสต็อกสักชิ้นแต่ได้กำไรสูงมาก ขอลิงก์กับบริษัทแบบนี้ต้องลงทุนเยอะหน่อยนะ น่าจะสักประมาณหลายหมื่นอยู่ ถ้าจะอยากได้ลิงก์กับบริษัทนะ เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยต้องสต็อกแบบโอ้โหเยอะมากต้องสต็อกแบบหลักแสน200,000แต่กับบริษัท มันจะยุติธรรมเหรอถ้าจะแบบหลักพันนี่สิมันจะยุติธรรมเหรอ มันต้องเป็นแสนมันต้องหลายหมื่นถึงจะมีลิงก์ดีกว่าไหมอะ แต่ว่าไม่ต้อง แค่ซื้อสินค้าไปใช้เองค่ะ แค่ซื้อสินค้าไปใช้เอง เป็นไฟเบอร์ก็ได้ ไฟเบอร์ตอนนี้บริษัทจัดโปรอยู่ หมดเที่ยงคืนโปร 9.9 ซื้อไฟเบอร์ไปก็ได้2ชิ้น3ชิ้นก็มีลิงก์ในการสร้างรายได้กับบริษัทตลอดชีวิตแล้ว คุณไม่ต้องทุกคนไม่ต้องไปลงทุนอะไรเพิ่มเลยนะไม่ต้อง ให้มีลิงก์แค่ครั้งเดียวพอมีลิงก์ในการสร้างรายได้กับบริษัทซื้อสินค้าตัวนี้ไป นะคะแค่ ครั้งเดียว สร้างรายได้กับบริษัทตลอดชีวิตโดยที่ไม่ ต้อง ลงทุนอะไรอีกเลย แต่อย่าลืมว่านะคะทำไมต้องซื้ออย่าถาม ไม่อยากแบบว่าตอบคำถามอันนี้มากๆเลยทำไมต้องซื้อ ไม่ซื้อไม่ได้เหรอ ไม่ซื้อก็ได้ค่ะ ไม่ซื้อก็ไปตำแหน่งลูกค้าได้ ไม่ซื้อก็เอาสินค้าไปทดลองใช้ได้ แต่ว่าไม่สามารถสร้างรายได้กับบริษัทได้นะ โอเคไหมคะ เราซื้อเนี่ย เราซื้อไปใช้เองเราจะได้รู้ไง ว่าสินค้าเขาดียังไงบ้าง ไปโปรโมท ไปแจกคอลลาเจน บอกว่าดีว่าดี เผื่อลูกค้ากินแล้วตายทำไงอะ เราต้องลองใช้ก่อน เราต้องลองกินก่อน พอเรากินเรียบร้อยแล้วรู้สึกดีแล้วก็บอกเขาแล้วเอาสินค้าไปแจกเขาฟรี โอเคไหมคะ แล้วตัวไฟเบอร์เนี่ยก็เอาไปกิน กินแล้วช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ล้างลำไส้ ใครที่มีกลิ่นตัวกลิ่นปาก ใครที่ขับถ่ายยาก ใครที่ลงพุง ตัวไฟเบอร์ เนาะ เอาไปทานก็ซื้อไปทานอะ ซื้ออยู่2กล่อง3กล่องก็ได้ ก็มีลิงก์ในการทำธุรกิจอีกแหละ ไม่ต้องลงทุนตลอดชีวิต ทิปถามก่อน ไปทำงานประจำเติมน้ำมันทุกวันนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องลงทุนทุกวันนะ ซื้อหวยก็ต้องลงทุนทุกงวดนะ แต่ว่า DropRich แค่ครั้งเดียวตลอดชีพ แค่ครั้งเดียว ตลอดชีวิต ซื้อสินค้านะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ในการทำธุรกิจ พอมีลิงก์ปุ๊บ ลิงก์ตัวนี้เราจะเอาสินค้าเนี่ยไปแจกลูกค้าเป็นหมื่นคนก็ได้ แต่ทิปนะคะทุกคน แจกลูกค้าไปเนี่ยทำกับบริษัทมา200กว่าวัน แจกลูกค้าไปประมาณ 40,000 กว่าคน 40,000 กว่าคน ในวันที่บริษัทจัดโปรโมชั่นมาโอ้โห 500,000 บาทวันเดียวเนาะ แล้วก็ ถ้าในอนาคตที่หาลูกค้าแบบเนี้ยเอาเซตทดลองไปแจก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 เขาอยู่แบบเนี้ยทุกคนเหมือนกัน ถ้าทุกคนเอาเซตทดลองไปแจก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 เขาอยู่แบบเนี้ย แล้วในวันที่บริษัทจัดโปรโมชั่น โอ้โห บอกเลยว่านับเงินไหวหรอ รับไม่ได้ ยังไม่ได้ลิงก์นะคะ ได้ทักหาที่ปรึกษาเลยนะ รีบไปซื้อตัวนี้ไฟเบอร์ ตอนนี้มีโปรอยู่ ซื้อ2โอ้ยใช่ไหมซื้อ3แถม7ซื้อ3กล่องไฟเบอร์3กล่องแถมคอลลาเจน7ซอง เป็นซองนะ ขนาดเท่ากันกับกระปุก แล้วก็จะมีลิงก์ในการสร้างรายได้นะคะ มีลิงก์ในการสร้างรายได้ตลอดชีวิต ตอนนี้ทิปได้กับบริษัทมา 12 ล้านบาทแล้ว เกือบ 12 ล้านบาทแล้ว ก็ซื้อกินแค่ครั้งเดียวก็มีลิงก์ คือมีลิงก์สร้างรายได้ตลอดชีวิตเลย อยากได้วันละ แต่ บ่ได้เด้ ถ้าจะซื้อไปกินแล้วไม่เรียนรู้นะ ไม่ต้อง ไม่ซื้อจ้ะ ยิง ถ้าจะซื้อไปกินอยากสร้างรายได้กับบริษัทแล้ว ถ้าจะซื้อไปกินแล้วนั่งรอเงินเข้าไม่ซื้อนะจ๊ะ ไม่ซื้อ โอเคไหม แต่ถ้าเป็นคนที่ อยากซื้อมากินทดลองใช้แล้วอยากเป็นคนที่เรียนรู้ไปด้วย อยากเป็นคนที่อยากรู้อยากมีรายได้ไปด้วย ไม่ใช่เข้ามาแล้วจะนั่งรอเงินเข้าไม่ใช่นะคะ ธุรกิจของเราไม่ใช่แบบนั้น ธุรกิจของเราต้องลงมือทำต้องเรียนรู้ ถึงจะมีรายได้ โอเคไหม แต่พอเรา มีลิงก์ในการสร้างรายได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าไปในกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มลับของตำแหน่ง DOT เป็นกลุ่มที่เจ้าของบริษัทพี่กุมภาที่สอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทิพย์เนี่ย ให้มีรายได้จากเด็กเก็บขยะคนหนึ่งตอนนี้มีรายได้วันละแสนเนี่ยกับบริษัท ขั้นต่ำวันละแสนกับบริษัทเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เข้าไปเรียนในกลุ่มนั้นพร้อมๆกัน แล้วทุกคนจะเข้าใจว่า โอ๊ย ฉันจะรวยแล้ว ฉันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ฉันจะรวยแล้ว ฉันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนน้องทิพย์ได้แล้ว โอ๊ยน้องทิพย์โอ้สรุปรู้แล้ว น้องทิพย์ไม่ได้เก่งหรอก ทุกคนจะเป็นแบบนั้น น้องทิพย์ไม่ได้เก่ง ฉันก็ทำได้เธอ ระบบดีขนาดนี้ เจ้าของบริษัทมาสอนขนาดนี้ ทุกคนจะได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง วิธีการใช้เงิน วิธีการสร้างเงินให้งอกเงย วิธีการที่แบบว่าจะทำให้ตัวเองจากศูนย์ไปถึง100เนี่ย ถึงเหมือนทิปเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง มีสอนหมด แต่ถ้าจะสมัครเข้ามาซื้อเข้ามาแล้วอยู่เฉยๆไม่ต้องซื้อเนาะเปลืองนะคะ เปลืองไม่ให้ซื้อดีกว่านะคะ เปลืองเอาไว้ขายให้คนอื่นดีกว่าเนาะ แต่ถ้าทุกคนอยากซื้อไปกินแล้วก็อยากเรียนรู้กับบริษัทไปด้วย จัดเลยจ้ะ จัดเลยนะคะอ่ะใครมีคำถามบ้าง เหมือนแนวสิเว้าแล้วได้วันเดียวเว้าบวชอยู่ผู้เดียวปะเนี่ย ทำจริงจัง3 เดือนตอนนี้รับมาหลักแสนเลยเห็นไหมนั่น แต่ละคนนั่นได้เป็นแสน